สวัสดีครับทุกท่าน มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 24 พฤษภาคมนะครับ ปี 2567 เวลา 18:50 น.นะครับ มื้อนี้ผมก็สิมาอัปเดตนะครับ เว้าเรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งที่เราได้เดินทาง แล้วก็ได้แคมปิ้งนะครับผม ครับ สำหรับในประเด็นแรกนะครับ มื้อนี้ก็สินำภาพต่างๆ นะครับ ที่เราได้ไปแคมปิ้งมานะครับ เราเพิ่งไปแคมปิ้งมาในวันที่ 21 พฤษภา ปี 67 นะครับเนาะ ก็อากาศกำลังดีเลยครับช่วงนี้ เพราะว่ามันเป็นช่วงหน้าฝนนะครับเนาะ ก็คันไปถืกมื้อฝนบ่ตกก็ มันก็ยังมีความครึ้มจั่งซี้นะครับ บ่ฮ้อน หลังจากที่เราไปแคมปิ้งหน้าร้อนมาแล้ว มาเจอหน้าฝนนี่ก็ค่อนข้างที่จะเย็นสบายนะครับ แต่ว่าก็บ่แน่เนาะครับเนาะ เกิดว่าฝนตกแฮงๆ นี่ก็อาจสิหนักอยู่นะครับ แต่ว่าเราก็เตรียมการผ้าใบต่างๆ ไว้อยู่นะครับ เดี๋ยวสิไปอยู่นะครับ ในช่วงหน้าฝนนี่สิได้ไปแคมปิ้งอยู่นะครับ สิเป็นจั่งใดก็สิอัปเดตให้ทราบนะครับ ครับผม สำหรับประเด็นต่อไปนะครับ มื้อนี้ก็พอดีได้พูดคุยกับพี่สาวนะครับ เพิ่นแวะเข้ามาเล่นบ้าน เพิ่นก็เลยว่า เว้าหยอกเนาะ เว้าหยอกน้องว่า เบิ่งอยู่ว่าเห็นเฮาไปเที่ยวแคมปิ้ง เป็นตามีความสุข <laughs> อิจฉา <laughs> เพิ่นก็เว้าหยอกแล้วครับผม ก็ขอบคุณนะครับที่ บางเทื่อนี่มันก็เฮ็ดให้เฮาได้เห็นนะครับว่าสิ่งที่เฮาไปเดินทางท่องเที่ยวนี่มันก็เฮ็ดให้ผู้อื่นเขาก็มองว่าสิ่งนี้คือการได้ไปท่องเที่ยวแคมปิ้งนี่ก็เฮ็ดให้มีความสุขนะครับ มันก็ซ่อยเติมเต็มเฮานะครับ ก็ขอบคุณที่เข้ามาพูดคุยแล้วก็ชอบในการไปแคมปิ้งของเฮานะครับ ครับผม สำหรับในประเด็นต่อไปนะครับ มื้อนี้ก็มีโอกาสได้เบิ่ง ตู้ truckcamper นะครับ แต่ว่าผมเบิ่งใน Facebook เนาะ อยู่ในกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนี่แหละน่าจะเป็นกลุ่ม เกี่ยวกับ truckcamper นี่แหละครับ มันจะมีตู้แบบหนึ่ง มันจะเป็นตู้ truckcamper แบบ เต็มใบนะครับแบบมันสิบ่แม่น pop-up คือมันสิสำเร็จมาเลยนะครับ ที่แรกเขาถ่ายรูปผมก็ว่ามัน เขาถ่ายแต่ทางในนะครับเขาบ่ทันได้ถ่ายทางนอกเนาะ เขาถ่ายรูปทางในคือทุกอย่างนี่ผมว่า แทบสิใกล้เคียงกันเลย กับมอเตอร์โฮม หรือรถบ้านนี่นะครับเขาก็เฮ็ดดี สวยงาม มากๆเลยทีเดียว นะครับมีทั้ง ที่นอนมีทั้งหม้องนั่งเล่นมีทั้ง ชั้นวางของลิ้นชักมีทั้ง ซิงค์มีทั้งห้องน้ำนะครับ แต่ว่ามันเป็นตู้แบบ truckcamper ที่แบบว่า ใช้สำหรับรถกระบะนะครับ บ่ว่าจะเป็น4ประตูแคบหรือตอนเดียวผมว่าก็คิดว่า น่าสิใช้ได้เบิดนะครับ เขาก็เฮ็ด ภายในนี่ค่อนข้างสวยเลย นะครับ ราคา เท่าที่เบิ่งนี่อยู่ประมาณ 200,000 กว่านะครับ 200,000 กว่าบาท ก็ถือว่าเป็นอีกแบบหนึ่งที่ น่าสนใจนะครับ แต่ว่าน้ำหนักอยากหลายจักหน่อย ประมาณ 1,200 กิโล นะครับ น่าจะประมาณนั้นนะครับ อันนี้ก็ถือว่า เป็นอีกแบบหนึ่งที่ คือคันเทียบกับตัวรถบ้านจังซี้ครับ ผมว่า รถบ้านตัวเริ่มต้นนี่มันก็2 ล้านพู้นนะครับเนาะ แต่ว่ามันก็ได้ตัวรถนำ นะครับแต่ว่าอันนี้คือ กรณีที่เรามีรถอยู่แล้วจังซี้นะครับ เราซื้อแต่ตู้ใส่ก็ประมาณ 200,000 กว่าบาท ผมก็ถือว่า ค่อนข้างจะคุ้มอยู่ นะครับ ตัวนี้มันก็เหมาะสำหรับ อาจสิเหมาะสำหรับคนที่ บ่ได้ลุยหนักนะครับ เพราะว่ามันจะส่วนสูง ของมันนี่ผมว่าก็ส่ำๆรถบ้าน แล้วก็มันบ่สามารถพับลงมาได้ เวลาเราสิเข้าพื้นที่ ที่แบบว่ามีต้นไม้ออฟโรดหลายๆนี่อาจสิเข้าบ่ได้ ลักษณะนี้มันสิเหมาะสำหรับ ไปนำถนนดำนี่แหละครับ ถือว่าในการท่องเที่ยวที่บ่ลำบากหลายนะครับ ก็บ่แน่นะครับ ต่อไปเมื่อเฮาเซาลุยหนักแล้ว เฮาก็อาจสิ <laughs> เลือกใช้แบบนี้ก็ได้นะครับ เฮาบ่ต้องไปซื้อรถบ้านเนาะ อันนั้นมันก็แพง มันก็เกินงบประมาณ เกินความสามารถเฮาเนาะครับเนาะ ครับผม สำหรับประเด็นต่อไปนะครับ อัปเดตตัวบ้านน้อยบนรถของเฮา บ้านน้อยบนรถของเฮาตอนนี้ก็ยังถือว่าใช้งานได้ปกตินะครับ ยังถือว่าใช้งานได้ดีอยู่นะครับ แล้วก็ยังบ่ได้มีจุดใดเสียหายนะครับ เท่าที่ใช้งานมา 7 เดือนกว่าๆ นี่นะครับ ผ่านหน้าหนาวหน้าร้อนมาแล้ว บัดนี้สิทดลองหน้าฝนนี่นะครับ แต่ว่าเท่าที่เฮาสัมผัสมานี่ คันฝนตกบ่แฮงนี่รับได้นะครับ ฝนตกบ่แฮง กลางๆ นี่รับได้ บ่รั่วนะครับ ในห้องนอนนะครับ บ่รั่ว ถือว่าผ่านอยู่ในห้องนอนนี่ครับ แต่ว่าปัญหาหนึ่งที่เฮาพบก็คือ มันอาจจะในบริเวณบ้านหรือหม่องระเบียงหรือหม่องรอบๆ ตู้นอนของเฮานี่ครับ มันอาจสิ คือคันฝนตกนี่มันสิเปียกไปเบิดอะนะ คือมันบ่มีกันสาด บ่มีหยังซี้เนาะ ผมเลยซื้อผ้าใบใหญ่มา ผ้าใบ 5 คูณ 6 เมตรนะครับ เดี๋ยวถ้า ตอนนี้ซื้อมาแล้วล่ะ แต่บ่ทันได้กางนะครับ เพราะว่าบ่ทันได้กางลองเบิ่ง เดี๋ยวเอาเป็นว่าถ้าได้ใช้งาน หรือถ้าฝนตกแฮงๆ ก็สิกางลองเบิ่งนะครับ ว่าสิเป็นจั่งใดนะครับ อันนี้ก็รายงานให้ทราบตามความเป็นจริงนะครับ เพราะว่าบางเทื่อนี่มันก็ การใช้งานมันก็ เฮาก็บ่ได้อยู่ในห้องนอนอย่างเดียวนะครับ เฮาอาจสิออกมานอนเล่นอยู่หม่องระเบียง ยามฝนตกจั่งซี้สิได้บ่ หรือเฮาสิลงมาข้างล่างจั่งซี้สิได้บ่ แม่นบ่ครับ ลงมาหยิบของหยิบหยังต่างๆ นานาหยังต่างๆ ซี้ครับ ก็เลยคิดว่าจุดนี้สิได้ทดลอง คลุมผ้าใบนะครับ คิดว่าสิคลุมผ้าใบใหญ่เลยนะครับ คลุมอีกชั้นหนึ่งเพื่อที่เวลาเราสิ นั่งเล่นอยู่หม้องระเบียงอันนี้คือในตอนฝนตกนะครับ หรือ ที่เราสิลงมาข้างล่างจั่งซี้ครับผม มัน สิได้บ่นะครับแต่ว่าออนนิ่งซ้ายขวาเรามีก็จริงนะครับแต่ว่า ผมมองว่าถ้ามันลมมาแห้งมันก็มีโอกาสพังได้คือกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องได้ใช้ตัวนี้ล่ะตัว ผ้าใบที่เราซื้อมา ลองใส่เสริมลองเบิ่งนะครับเนาะอันนี้ก็ ที่เว้านี่ก็คือเป็นการ อัปเดตนะครับว่าเรามองเห็นว่าเอ๊ะ ปัญหามันสิเกิดแบบนี้แบบนี้ สิแก้ไปลักษณะนี้ดีบ่นะครับ แต่ว่าพูดถึงว่า คือจั่งคันกางเต็นท์พื้นก็แฮ่งสิลำบากกว่าเราหลายอยู่ครับ เพราะว่าน้ำพื้นมันจืดเนาะครับเนาะ แต่ว่าอันนี้มันเราอยู่ชั้นสอง เราก็สิบ่จืดปานใดนะครับแต่ว่า เพื่อเราอยากมานั่งเล่นหม้องระเบียง ครับอยากลงมาทางล่าง เฮ็ดจั่งใดให้มันบ่ เปียกฝนนะครับ อันนี้ก็เป็นไอเดียไว้ก่อนนะครับ ครับผมสำหรับประเด็นต่อไปนะครับ ก็ ขอบคุณสำหรับ พี่แจ็คนะครับพี่แจ็ค ที่โทรมาสอบถามนะครับพี่แจ็คโทรมาสอบถาม เพราะว่าติดตามเบิ่งบ้านบนรถของเฮา นะครับพอดีผมโพสต์ลงใน Facebook ก็ติดตามเบิ่งนะครับ ถามเรื่องราคานะครับก็แจ้งพี่เพิ่นไปว่า ราคาตัวนี้มันอยู่ เริ่มต้น 70,000 บาทนะครับแต่ว่าผมได้มานี่ ตัวนี้มัน 89,000 นะครับแต่ว่า ราคาเนี่ยมันก็ แล้วแต่วัสดุแล้วแต่แบบ ก็ให้โทรถามคุณธาดา บ้านบนรถนะครับเพราะว่า เพิ่นเป็นผู้ผลิตขายเฮาก็เป็นผู้ใช้ซื่อนะครับ อันนี้ก็แจ้งเพิ่นไปตามตรงนะครับ เพิ่นก็ถามเรื่องว่าจดทะเบียนได้บ่ นะครับ ก็อันนี้ก็แจ้งเพิ่นไปว่า จดได้นะครับผมก็ลงเล็บเป็นตู้ทึบ นะครับแล้วก็ เพิ่นก็ถามอีกว่าเอา คล้ายๆกับว่ายกขึ้นยกลงนี่ได้บ่ ผมว่ามันก็น่าจะทำได้นะแต่ว่า จั่งของผมนี่มัน คอนเซปต์มันติดตายตัวเนาะ คอนเซปต์มันบ่ได้แบบว่า สิยกขึ้นยกลงเนาะครับเนาะอันนี้ก็ต้องปรึกษาคุณธาดาว่าสิเฮ็ดแบบใดนะครับ สิเฮ็ดขาตั้งหรือสิเฮ็ดหยังแบบใด แต่ว่าเรื่อง ไอเดียเรื่องหยังนี่บ่ต้องห่วงหรอกครับคุณธาดาเพิ่นก็มีหลายแบบ นะครับแบบตู้ truckcamper ก็มี นะครับ แต่ว่าเป็นสแตนเลสเลยก็งามดีไปอีกแบบนะครับ สวยดีไปอีกแบบ นะครับ หรือเป็นแบบหลังใหญ่เลยก็มีนะครับ เป็นแบบพับๆคือเฮานี่ล่ะนะครับ ไอเดียเพิ่นหลายนะครับ ก็ขอบคุณพี่แจ็คที่ โทรมานะครับ ตั้งแต่เช้ามั้งของวันที่22ตอนที่เฮา กำลังจะออกจากคีรีวงศ์นะครับ ก็ได้ พูดคุยกันนะครับผม ที่จริงก็ มื้อนั้นมื้อคืนของวันที่21ก็ ที่ผมโพสต์รูปลงก็ คุณธาดาผู้เพิ่นผลิตให้เฮาเพิ่นก็ เข้ามาคอมเมนต์อยู่นะครับว่า อยู่หม้องใดอยากมาเที่ยว <laughs> แล้วผมก็แจ้งเพิ่นไปว่า หม้องเฮาไปนี่คือคีรีวงศ์ ริมเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ อันนี้คือหม้องเฮา แจ้งเพิ่นไป ก็ถือว่าเป็นหม้องหนึ่งที่ ได้รับความนิยมนะครับแล้วก็สะดวกสบาย นะครับ เพิ่นก็เข้ามาทักทายเฮาตลอดล่ะครับเวลาเฮาโพสต์ เพิ่นก็ดีอยู่ติดตามลูกค้าดีนะครับ เพิ่นก็ว่าโอ้เฮาเพิ่นก็ดีใจนำเฮาว่า เฮาซื้อแล้วเฮาก็ มีโอกาสได้ไป เที่ยวบ่อยๆนะครับ แสดงว่า พวกเฮานี่ไปเที่ยวบ่อยเดะนี่ <laughs> ผมก็บ่แน่ใจนะครับแต่ว่าเดือนหนึ่งก็ 2-3 ครั้งได้อยู่นะครับ แต่ว่าก็บ่ได้ไปยาวหรอกครับไปยาวก็คือ ช่วงเราปิดเทอม กับสงกรานต์นี่ก็ได้ไปยาวอยู่นะครับ ยาวก็เที่ยละ 3-4 มื้อ แล้วก็5 มื้อมีเท่านั้นล่ะครับ นอกนั้นก็บ่ได้ไป ไปเที่ยละมื้อ2 มื้อเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็ แสดงว่าเราไปดูเดะนี่ <laughs> เราเองก็บ่รู้นะครับว่าเพราะว่าผมเองนี่คำว่าไปดูของผมนี่ หรือไปยาวนี่คือเราเห็นพวกเขาเจ้าไปแคมป์อีหลี เขาเจ้าไปแบบ ตามขอบประเทศไทยเลยจั่งซี้เนาะครับหรือ จากเหนือลงใต้เลยจั่งซี้ก็นั่นคือ ของแท้อีหลีนะครับแต่ว่าของเราบ่ได้ไป ขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าเราก็พยายามไป ใกล้ๆ เราต้องกลับมาทำงานอิหยังซี้นะครับ เพราะว่าผมเองก็ ผมกับภรรยาก็ทำงานราชการเนาะครับเนาะก็เลยแบบว่า ไปได้ก็ตั้งแต่วันหยุดนะครับ วันหยุดเสาร์อาทิตย์ คือจั่งวันหยุดปกติหยุดเสาร์อาทิตย์ เราก็ไปนอนได้คืนเดียวเท่านั้นล่ะครับ อาจจะเป็นคืนวันเสาร์ หรือคืนวันศุกร์ก็ไปบ่ไกลจั่งซี้นะครับ มันก็ไปเขื่อนจั่งซี้ก็ประมาณ40-50 กิโลก็ พอไปได้อยู่นะครับ ก็ไปกัน ก็ รู้สึกว่า ดีอยู่เดะครับช่วงนี้ผมว่าการไปแคมปิ้ง ในช่วงหน้าฝนนี่รู้สึกว่าดีอยู่ครับ เพราะว่าจากที่ไป หน้าร้อนมาหลายๆนี่โอ้คักอีหลีครับ หน้าร้อนนี่ เจอลมร้อนขนาดเลยครับ เพราะฉะนั้นก็ ถ้าลานใดบ่มีแอร์นี่ก็โอ้ ก็หนักอยู่ครับ หน้าร้อนนะครับ อันนี้คือคันเทียบกับ กรณีว่า หน้าร้อนกับหน้าฝนเนาะครับเนาะ ผมก็มองว่า หน้าฝนนี่อากาศดีนะครับ ต่ำกว่า30นี่เราก็นอนได้แล้วครับเราบ่ต้อง เปิดแอร์ก็ได้นะครับก็ถือว่านอนได้สบาย นะครับ แต่ว่าตอนหน้าร้อนนี่ ก็มีหม้องบ่ได้เปิดแอร์อยู่เดะครับ คืออย่างเช่นเขาค้อจั่งซี้ครับ ไร่ ภูตาลี่ นะครับ ไร่ภูตาลี่นะครับ ไร่ภูตาลี่เราไปก็ ยามวันมันก็มีหม้องเล่นน้ำนะครับ มีหม้องเล่นน้ำมีร่มไม้นี่ก็ถือว่า เย็นดีนะครับตอนหน้าร้อนผมจะไปแบบนั้น หาหม้องแคมป์ที่ เล่นน้ำได้ ยามวันนะครับ ยามมื้อคืนก็แคมป์ได้แต่ว่าเขาค้อนี่ โอเคอยู่ครับ ถือว่าอากาศเย็น ตอนกลางคืนนะครับอุณหภูมิก็อยู่ ประมาณ ต่ำกว่า30อยู่ครับ อุณหภูมิกลางคืน ต่ำกว่า30 26 27 28องศาประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็น จุดหนึ่งที่เราไปแคมปิ้งได้นะครับ แล้วก็มีอีกจุดหนึ่ง น้ำผุดทับลาวนะครับ คือจั่งไร่อุณาโลมจั่งซี้ครับ อันนี้ก็ไปแคมปิ้งได้ เพราะว่ายามเว็นมันมีน้ำให้เล่น น้ำผุด ติดกันก็จะมีคูนแคมป์นะครับผม เราก็ไปแคมปิ้งได้ ยามเว็นเราก็เล่นน้ำนะครับ อยู่หม่องน้ำผุดทับลาวนี่ส่ำกันครับ ขออภัยนะครับ มีเสียงเครื่องบินนะ บ้านอยู่ใกล้เครื่องสนามบินนะครับ ขออภัยเสียงดังจักหน่อยครับผม คือจั่งน้ำผุดทับลาวนี่มันเป็นหม่องคล้ายๆ น้ำ มีน้ำไหลตลอดปีนะครับ แล้วก็เป็นน้ำเย็นนำ หม่องนั้นนี่ส่ำเป็นโอเอซิสเอาโลดนะครับ ไร่อุณาโลม เพิ่นก็เก็บคนละ 150 บาท ถ้าเราไปแคมปิ้งนะครับ แล้วเราใช้ไฟเปิดแอร์ เพิ่นก็ขอคิดเพิ่ม 100 ก็ประมาณนี้ ก็ไฟก็แฮงดีอยู่นะครับ ถือว่าโอเคอยู่ ไร่อุณาโลมนะครับ แล้วก็มีคูนแคมป์อยู่ติดกันนั่นแหละครับ เปิดใหม่นะครับ คูนแคมป์เปิดใหม่ครับ แล้วก็หม่องเล่นน้ำได้อีกหม่องหนึ่งก็คือ ฝายตาสวนไร่อุดมสุข ตอนนั้นผมไปนอนโซน 7 โอ้ นี่ไฟแฮงครับ เปิดแอร์นี่บ่มีตัดเลยนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ โซน 7 นะครับ ไร่อุดมสุข ฝายตาสวน โซน 7 ภูผาม่าน จังหวัดขอนแก่นนะครับ น้ำผุดทับลาวนี่ก็อยู่คอนสาร ชัยภูมินะครับ อันนั้นหน้าฮ้อน หน้าฮ้อนอีกจุดหนึ่งที่น่าไป เฮาก็ไปนอนอยู่ EOD นะครับผม แต่ว่าเสียดายได้ไปนอน EOD คืนเดียวนะครับ ถ้ามีเวลาโดนๆ ก็นอนหลายคืนก็สิดีแล้วเนาะครับเนาะ และ EOD ก็ถือว่าบรรยากาศดีนะครับ บรรยากาศดี อากาศดีเลยทีเดียว ครับผม มื้อนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ครับ ขอบคุณครับ